ค่ะท่านผู้ชมครับพบกันในช่วงที่2นะคะดิฉันดร.วรรธิดาสงขาวก็ยังอยู่กับอาจารย์ดารวรรณงามศรีโรจนกุลอาจารย์อูนะคะวันนี้เรามาคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวถึงชาวราศีธนูลัคนาราศีธนูนะคะก็เรียกว่าน่าสนใจมากวันนี้นะคะดวงดาวหลายดวงก็เรียกว่า โคจรผิดปกตินะคะแล้วก็
เริ่มนะคะ
ค่ะเริ่ม
บางดวงด้วยนะคะ
บางดวงด้วยนะคะก็เรียกว่าน่าสนใจมากนะคะ อาจารย์วันนี้แต่เรามาคุยกันถึงชาวราศี
ค่ะ ธนู
ธนูน่าสนใจไหมคะ
น่าสนใจค่ะ
มาก นะคะชาวราศีธนูอาจารย์เราจะทราบได้ไงคะว่าเป็นชาวราศีธนู
ค่ะชาวราศีธนูก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่นะคะ16 ธันวาคมนะคะถึง 14 มกราคมของทุกปีก็คือผู้ที่มีพระอาทิตย์สถิตภายใต้พื้นที่ของกลุ่มดาวคนยิงธนู
ค่ะ ค่ะ
นะคะต้องบอกว่าคนนะคะยิงธนูนะคะบางท่านเข้าใจว่าเป็นธนูอย่างเดียวนะแต่ว่าราศีธนูเนี่ยเรียกว่าเป็นราศีนระ
ยิง ค่ะ
เป็นราศีของคน นะคะ
ราศีของคนครึ่งคนครึ่งม้า
ใช่ค่ะ
นะคะท่อนบนก็จะเป็นมนุษย์ท่อนล่างก็จะเป็น
ค่ะ ม้านะคะ
ม้าเรียกว่า คนโกงคันธนู
คนโก่งธนูคนยิงธนูนะคะ
คนยิงคันธนูนะคะ
ค่ะ
ก็ราศีธนูเนี่ย ก็จะมีดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์เป็น ธนูลักษณ์
ค่ะ
ลักษณะ ราศีธนูยังไงบ้างคะอาจารย์
ค่ะ
นิสัย
ค่ะลักษณะนิสัยนะคะ เราดูที่สัญลักษณ์ราศีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
คนยิงธนูเนี่ยก็จะต้องเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตอันนี้คือเป็นลักษณะเด่น
ค่ะ ค่ะ
นะทำอะไรเนี่ยจะต้องมีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอน
ค่ะ
นะคะเมื่อเล็งเห็นเป้าที่แน่นอนแล้วปล่อยลูกธนูไป
ค่ะ ค่ะ
นะถึงเป้าหมาย
ค่ะ
ก็จะได้รับความสำเร็จในชีวิต
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนลัคนาราศีธนูเนี่ยเป็นคนที่จะต้องมีการวางแผนนะคะแล้วก็มีเป้าหมายในชีวิต
ค่ะ อย่างดี
นะคะสุดท้ายก็ประสบความสำเร็จอย่างดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ ก็ชาวราศีธนูแล้วลัคนาราศีธนูต่างกันยังไงคะอาจารย์
ค่ะลัคนาก็คือการนำวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะคะและสถานที่เกิดนำมาผูกดวงชะตา
ค่ะ
และลัคนาของท่านสถิตที่ราศีธนูนะคะ
ค่ะ
ตรงนั้นเนี่ยจะให้ความแม่นยำมากกว่าชาวราศี
ค่ะ
นะคะเพราะว่าประกอบไปด้วยข้อมูลของบุคคลคนนั้น
ค่ะ
นะเมื่อได้ลัคนาจุดลัคนาแล้วเนี่ยก็ยังประกอบไปด้วยภพเรือนอีก12ภพเรือนนะคะ 12เรื่องราวในชีวิตของบุคคลคนนั้นด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็เรียกว่าชาวราศีธนูลัคนาราศีธนูเนี่ยคือชาวนี่คือผู้ที่มีดาวพระอาทิตย์สถิตอยู่ที่ราศีธนูแต่ถ้า
ค่ะ
ลัคนาเนี่ยก็จะเจาะจง
ค่ะ
ไปเลยว่าบุคคลคนนี้
ค่ะ
มี เรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับอะไรบ้างตอนนี้เรื่องอะไรที่มามีอิทธิพลต่อ
ค่ะ ค่ะ
ดวงชะตานะคะ
ใช่ค่ะ
ก็จะมีดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวอะไรคะอาจารย์ดาวพฤหัสบดีเนี่ย
เป็นดาวประธานฝ่ายศุภเคราะห์
ค่ะ
นะคะ
เป็นดาว
เป็นดาวดีดาวนักบวชดาวนักกฎหมายดาวนักปราชญ์ราชบัณฑิต
ค่ะ ค่ะแล้วก็เป็นเทพแห่งเทวดาทั้งหลายนะคะแล้วก็ชาวราศีธนูลัคนาราศีธนูนะคะก็เป็นภพสุภะของดวงเมืองหรือดวงโลก
นะคะ ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าทวิภาวราศีเตโชธาตุชั้น
ค่ะ ชั้น3 นะคะ
นะคะเพราะฉะนั้นก็นิสัยอาจารย์
ค่ะ
นิสัยจะ มีความ
ค่ะ เป็นคนที่ทำอะไรเนี่ยต้องทำหลายครั้งนะคะ
ค่ะ
ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง
ค่ะ
นะคะ แต่สุดท้ายเนี่ยเรียนรู้ปรับปรุงแล้วก็ประสบความสำเร็จ นะคะ
ได้
ได้ตรงนี้เรียกว่าเป็นทวิภาวะราศี เป็นราศีแห่งการเรียนรู้ปรับปรุง
ค่ะ ค่ะ
นะคะ แล้วก็ก้าวไปถึงความสำเร็จนะคะ
ก้าวไปข้างหน้านะคะแล้วก็เรียกว่าเป็นราศีธาตุไฟชั้น3แล้วก็เรียกว่าเป็นไฟบัณฑิตตรงนี้นะคะเนื่องจากไฟบัณฑิตคือ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
มีดาวพฤหัสเป็นดาว ธนุลักษ์ดาวประจำตัวเพราะฉะนั้นมีเป้าหมายในชีวิตเป้าหมายที่ดีด้วยอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คิดแล้วทำทำแล้วคิดคิดแล้วทำทำแล้วคิดคิดแล้วทำแล้วก็ประสบความสำเร็จในที่สุดอย่างงดงาม
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
นะคะ แล้วก็ตอนนี้อาจารย์
ค่ะ
ดาวพฤหัสบดีนี่ซึ่งเป็นเจ้าเรือนตนุแล้วก็เจ้าเรือนพันธุ ภพที่1ภพที่4
ค่ะ
โคจรไปสถิตที่ราศีเมษซึ่งเป็นภพ
ค่ะ ปุตตะ
ปุตตะ ได้ ราชเกณฑ์
ใช่ค่ะ
แล้วก็ดียังไงคะอาจารย์
ค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับคนลัคนาราศีธนูนะคะ
ค่ะ
ที่ดาวประจำตัวของท่านเนี่ยอยู่ภพที่5นะคะ
ดี ค่ะ
เรียกว่าได้ ราชเกณฑ์
ค่ะ
นะคะ และยังได้มาตรฐานราชาโชค
ค่ะ
ฉะนั้นตัวท่านเองเนี่ยมีโชคมีเสน่ห์นะคะ ได้โชคลาภนะคะ จากนะคะ จากตัวท่านเองจากเจ้านายผู้ใหญ่
ค่ะ
นะคะ แล้วก็จากการลงทุนอะไรใหม่ๆด้วย เนื่องจากภพปุตตะเนี่ยหมายถึงการริเริ่ม
ค่ะ
นะคะ ทำอะไรใหม่ๆ มีโครงการใหม่ๆ
ค่ะ
นะคะ หรือเป็นเรือนแห่งบุตรหลานบริวารลูกน้อง
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ย บุตรหลานบริวารนั้นก็ให้โชคด้วย
ค่ะ
นะคะ ฉะนั้นดาวประจำตัวของท่านในช่วงนี้มีความโดดเด่นเป็นพิเศษ
ค่ะ
โดยเฉพาะดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นดาวประธานฝ่ายศุภเคราะห์เป็นดาวใหญ่
ค่ะ
นะ มีผลมาก
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีธนูช่วงนี้นะคะ ส่วนใหญ่แล้ว
ค่ะ
นะคะ จะดวงดี
ค่ะ
นะคะ
เรียกว่าบุตรหลานก็นำโชคนำลาภมาให้บุตรหลานก็นำความชื่นใจมาให้
ค่ะ ใช่ค่ะ
บุตรหลานนำความสำเร็จมาให้
นำความสำเร็จมาให้นะคะ บางท่านวางแผนมีบุตรในช่วงนี้นะคะ
ค่ะ ก็สมหวัง
สมหวังนะคะบางท่านเนี่ยคลอดบุตรในช่วงนี้เด็กที่เกิดมา
ค่ะ ก็ดี
นะคะก็ดีเพราะว่าดาวพระพฤหัสเนี่ย กำลังมาตรฐานเนี่ยกำลังดีเลยเป็นราชาโชคนะคะ
เออ เออเป็นราชาโชคเขาบอกว่าอุจจาวิราชราชโชค
ค่ะโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง
เรียกว่าดีมาก
ดีมากนะคะ
ดาวประจำตัวดาวตนุรักษ์นานๆจะมี12 ปีมี1 ครั้ง
12 ปีมี 1 ครั้งนะคะแต่ว่า
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ได้เกณฑ์ที่ดี
ค่ะ ได้เกณฑ์ที่ดีนะคะ ได้ราชเกณฑ์ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริม
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
แล้วก็
รวมไปถึง
ค่ะ
เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องครอบครัว
เออ ค่ะ
นะคะ ในเรื่องบ้านที่ดินพันธุนี่หมายถึงวงศาคณาญาตินะคะ
ค่ะ ค่ะ
บ้านห้างร้านที่ดินบริษัท
ค่ะ ค่ะ
นะก็มีความโชคดีไปด้วยอาจจะมีบางท่านอาจจะได้การขยับขยายหรือปลูกบ้านสร้างบ้านซื้อรถใหม่ซื้อบ้านใหม่ในช่วงนี้
ค่ะ ค่ะ อืม อืม อืม
ก็สมหวัง
เรียก เรียกว่าช่วงนี้อาจจะได้บ้านได้รถใหม่ได้สำนักงานใหม่ได้สิ่งดีๆ
ได้สิ่งดีๆ
เกี่ยวกับครอบครัว
ใช่ค่ะ
นะคะหรือบุคคลในครอบครัวซื้อบ้านซื้อรถก็
ทำบ้านก็สำเร็จช่วงนี้นะคะซื้อรถก็ได้รถที่ดีขยับขยาย
อ่า อ่า ค่ะ
นะคะหรือวงศาคณาญาติให้โชคในช่วงนี้ด้วย
เออ เออก็เรียกว่าดีไปแล้วก็ขอแสดงความยินดีนะคะดีแน่นอนนะคะไปอีก1ปีอาจารย์ตอนนี้
นะคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ 1 ปีนะคะถึงวันที่
ค่ะ
30 เมษายน 2567
ค่ะ
แต่มีบางท่านบอกว่า ยังไม่เห็นดีเลย
ค่ะเดี๋ยวก็ดี
นะคะ เดี๋ยวก็ดีใจเย็นๆในช่วงนี้เนี่ยพระราหูเนี่ยยังโดนดาวบาปเคราะห์
อ่าอ่า อ่ายังเบียนอยู่
เบียนอยู่นะคะแล้วก็อย่างเรื่องการเงินการทองตอนนี้ดาวพระเสาร์ยังถอยหลังอยู่เพราะฉะนั้นอดใจรอนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในช่วงหลัง ที่ดาวพระราหูเนี่ยย้ายออกไปก่อน
หลัง17
17 ตุลาคมนะคะ
ตุลา ถึงจะโอเคตอนนั้นจะ
ค่ะ ถึงจะปลอดโปร่งนะคะเห็นเขาเรียกว่า
อ่า
ดาวให้คุณเห็นชัดขึ้นนะคะค่ะ
เห็นชัด เพราะฉะนั้นเราคุยเรื่องดาวพฤหัสบดีแล้วตอนนี้ดาวพระราหูซึ่งมาร่วมกันอยู่ที่ดาว พฤหัสบดีนะคะดาวพระราหูเป็นเจ้าเรือนสัชชะภพที่ 3สัชชะหมายถึงอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะศาสตร์ช้าหมายถึงนะคะ สังคมเพื่อนฝูงคนใกล้ชิดนะคะพี่น้องที่คลานตามกันมาการเดินทางการติดต่อนะคะ
ค่ะ แล้วไปสถิตที่ภพปุตตะอาจารย์ก็เรียกว่า
ค่ะ
พินด้วย พินด้วยแล้วก็ไปร่วมกับดาวพระฤหัสจะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ค่ะ พระราหูนะคะมาจากสาชะไปปุตตะเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะก็มีการ ติดต่อกันเข้าสังคมกับผู้มีอิทธิพลนะคะ
อืม
หรือในช่วงนี้นะคะอาจจะมีปัญหานะคะกับ บริวารลูกน้อง
ค่ะ
นะเมื่อสักครู่เนี่ยบริวารลูกน้องดีไปแล้วโดยดาวพฤหัสบดีแต่ก่อนหน้าที่จะดาวพฤหัสจะยกย้ายมาเนี่ยคนลัคนาราศีธนูเนี่ยก็อาจจะเจอปัญหาเกี่ยวกับบุตรหลานบริวาร
ค่ะ ค่ะ
นะคะดื้อนะคะเพราะฉะนั้นพระราหูเนี่ยก็ทำอิทธิพล
ค่ะ ค่ะ
นะคะในภพนี้
ค่ะ
ทำให้บุตรหลานบริวารของท่านอาจจะติดเกมนะคะหรือว่าบริวารของท่านอาจจะขี้เกียจ
อืม ค่ะ
นะในช่วงที่ผ่านมาแต่ไม่เป็นไร รออีกไม่นานค่ะอาจารย์
ค่ะ
นะคะวันที่ 17 ตุลาคมนะคะ 2566 เดี๋ยวพระราหูยกย้ายออก
ค่ะ
นะคะก็จะดีขึ้นในเรื่องบุตรบริวารเพราะว่าขณะนี้ดาวพระพฤหัสบดีเนี่ย ก็มาช่วยเหลือแล้ว
ค่ะ
นะคะ
นะคะก็รอหลัง 17 ตุลา
ค่ะ
2566
ค่ะ
ตอนนั้นเรียกว่าดวงชะตาของท่านชาวราศีธนูลัคนาราศีธนูเรียกว่าเจิดจ้าแจ่มจรัส
แจ่มจรัสนะคะ
มากกว่านี้
มากกว่านี้แต่ว่าพระราหูเนี่ยยกเข้าภพ พันธุ
เออ
นะคะก็เป็นพินทุบาท
เออแล้วยังไงบ้างคะอาจารย์เอาไปสักหน่อยก่อน
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังวันที่ 17 ตุลาคมที่พระราหูเนี่ยจะโคจรย้อนกลับไปที่ราศีมีนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นภพที่4นะราหู
ค่ะ
2 4 ซ้ำแทรกซ้อน 12 ภพที่
ค่ะ
4 ก็คือพันธุ
ค่ะ
ฉะนั้นราหูเนี่ยเปรียบเหมือนมอดด้วงสัตวา
ค่ะ
นะเรียกว่าเป็นดาวบาปเคราะห์ดาวร้ายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยปลวกขึ้นบ้าน
ค่ะ ค่ะ
นะคะซ่อมบ้าน
อืม
นะคะทำบ้านผู้หลักผู้ใหญ่ก็ต้องระมัดระวังนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็ยังโชคดีที่ว่าดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยโคจรไปอยู่จุดที่ดีเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะมีการซ่อมบำรุงการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข
ค่ะ ค่ะ
ก็ประสบความสำเร็จได้เพราะว่าเราก็ไปดูที่ดาวพระพฤหัสบดีเนี่ย
ค่ะ
ก็ไปอยู่ภพที่5เป็นราชาโชคและเป็นราชเกณฑ์
ค่ะ
นะคะ
เรียกว่าในดวงชะตาใดก็ตามนะคะถ้าดาวเรียกว่าดาวอื่นๆเนี่ยดาวดวงอื่นๆเนี่ยให้โทษแต่ดาวพฤหัสนี่เป็นดาวคุ้มโทษคุ้มภัย
ค่ะ
ก็เรียกว่าสามารถฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคไปได้
ไปได้
เรียกว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่คุ้มโทษคุ้มภัย
คุ้มโทษคุ้มภัยโดยเฉพาะพระราหูที่อยู่ในเรือนพระพฤหัสบดีเนี่ยเขาเรียกว่าดาวร้ายอยู่ในเรือนครู
ค่ะ ค่ะ
ก็หมายถึงว่าโดนสกัด
โจรอยู่ในบ้านครู
ใช่ค่ะ ถ้าโจรอยู่ในบ้านโจรก็อาจจะร้ายกว่า
แต่นี้โจรอยู่ในบ้านครูก็ทำให้ร้ายไม่
ไม่เต็มที่นะคะ
เต็มที่ นะคะ
ค่ะ
แล้วก็พฤหัสเนี่ยสามารถปราบได้
ปรับได้นะคะ
เพราะพฤหัสเป็นราชาโชคเข้มแข็ง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ครูอาจารย์ท่านบอกไว้ว่าถ้าดาว ต่อให้ดาว องค์อื่นๆเนี่ยให้โทษแต่ดาวพฤหัสให้คุณเนี่ยก็สามารถชนะแคล้วคลาดปลอดภัยครูอาจารย์ท่านได้แต่งไว้ว่าอาจารย์7พระเคราะห์จรมาเดี๋ยวนี้8แล้วอาจารย์ 8แล้ว7พระเคราะห์จรมาหมายฆ่าฟันหากองค์ครูป้องกันมันขวัญหนีเพราะองค์ครูศักดิ์สิทธิ์เรืองฤทธีพวงไพรีรกมาระอาใจหากองค์ครูท่านขุนชุนพิโรธประกาศโทษลงทันพลันถักใสแม้นองค์อินศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ ค่ะ
ฤทธิ์ที่ไกลก็ไม่อาจจะช่วย ต้องไว้มอน
ต้องมวยมอน
เพราะฉะนั้นก็คุ้มโทษคุ้มภัย
ค่ะ
เรียกว่าดีไปหน้า
ค่ะ
ดีไปข้างหน้า
ดีไปข้างหน้า
นะคะดีแน่นอนนะคะเรียกว่าสบายใจได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจ มีเหตุต้องซ่อมต้องทำก็ทำไปนะคะมีเหตุต้องซ่อมบำรุงนะคะอันนั้นเสียนี้เสียภายในบ้านนะก็ทำไปปลวกขึ้นบ้านนะก็
ค่ะ ค่ะ ฉีดปลวกซะ
ไล่ดีกว่าค่ะอาจารย์เราไม่ฆ่า
ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะคะทำบุญอย่างเดียวแล้วก็ให้หมั่นไหว้พระสวดมนต์ภาวนาเนื่องจากดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวที่คุ้มโทษคุ้มภัยเป็นดาวดีเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำสิ่งที่ดี
สัตว์เนาะ ใช่ค่ะ ค่ะ ดาวดี ทำสิ่งที่ดี
ชีวิตก็จะได้ดีขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นนะคะอาจารย์ไหว้พระสวดมนต์ภาวนาทำบุญตักบาตรนั่งสมาธิและชีวิตท่านดีแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ดีแน่นอนนะคะ
นะคะค่ะอาจารย์นี้เราไปสององค์แล้วสององค์แล้วนะคะ
สององค์แล้วนะคะ
ต่อไปเราจะไปที่ดาวพระเสาร์อาจารย์พระเสาร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนสัชชะแล้วก็เจ้าเรือนคดุมพระสัชชะ
ค่ะ
ตอนนี้โคจรไปเป็นเกษตรที่ราศีกุมภพสัชชะอาจารย์ตอนนี้เรียกว่าน่าสนใจมาก
ค่ะ ค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ค่ะ
เรียกว่า น่าตื่นเต้นไหมคะ
น่าตื่นเต้น
ยังไงบ้างคะ
นะคะค่ะพระเสาร์นะคะเป็นเจ้าเรือนนะคะกระดุมพระเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเรื่องการเงินนะคะแล้วก็ยังเป็นอีกเจ้าเรือนก็คือเจ้าเรือนสหัชชะด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นก็เกี่ยวกับการติดต่อนะคะการเข้าสังคมเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีธนูเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เขาเรียกว่าจะมีโชคนะคะจากการเข้าสังคม
ค่ะ ค่ะ
นะจากการติดต่อ
ค่ะ
นะการเดินทางเพื่อนฝูงคนใกล้ชิดนะคะแนะนำลาภนำผลนำโชคลาภการเงินการทองมาให้ท่านโดยเฉพาะ
ค่ะ
คนเก่าๆคนแก่ๆเพราะว่าภพการเงินของท่านเนี่ยเป็นภพแห่งดาวพระเสาร์
ค่ะ
นะคะอยู่ภพศาสตร์ช้าก็มีการเข้าสังคม
ค่ะ
นะคะแล้วก็อยู่ในเรือนพระราหูก็เป็นเรือนคู่มิตร
ค่ะ
ฉะนั้นมีคนช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องการเงินการทองเพียงแต่ว่าขณะนี้ทำไมยังไม่ดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พระเสาร์นี้โคจรพักถอยหลังมาตั้งแต่วันที่
ค่ะ
19 มิถุนายนมาแล้ว
ค่ะ
นะคะจนถึงวันที่ 24 ตุลาคมเพราะฉะนั้นให้คนลัคนาราศีธนูอดทนหน่อยนะคะฉะนั้นดาวพระเสาร์เนี่ยเรียกว่าโคจรถอยหลังทุกปี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะแล้ว1ปีนี้ก็จะใช้เวลา 4 เดือนกว่า
ค่ะ
นะคะเพราะว่าวงโคจรของดาวพระเสาร์เนี่ยกว้างนานนะคะฉะนั้น
นาน ค่ะ
การถอยหลังก็คือไม่คืบหน้า
ค่ะ
ฉะนั้นเงินทองอะไรที่รออยู่
ค่ะ
นะคะ ก็ยังไม่คืบหน้าค่ะอาจารย์หรือได้น้อยนะไม่ใช่ว่า
ค่ะค่ะ เรียกว่ายังชะงักอยู่
ยังชะงักชะงันไม่ใช่ว่าจะไม่ได้เลยแต่ว่าได้ช้าได้ขยักขย่อนได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเพราะว่าพระเสาร์โคจรไม่ปกติ
ค่ะ ได้แต่ได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ค่ะ ค่ะ
อยู่ในราศีกุม
ค่ะ
นะคะฉะนั้นเนี่ยอืดเขาเรียกว่าอืด
ค่ะ
นะรอหน่อย
ค่ะ
นะหลังวันที่ 24 ตุลาคม
ค่ะ
นะไปแล้วนะคะ ในเรื่องการเงินการทองของท่านเนี่ยเดินหน้าเต็มที่แล้วก็อยู่ในเรือนคู่มิตรเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะได้คู่มิตรสนับสนุน
ค่ะ ค่ะ
ได้โชคได้ลาภ
ค่ะ
จากสังคมจากเพื่อนฝูงพี่น้องคนใกล้ชิด
ค่ะ
อย่างแน่นอนนะคะ
จากผู้มีอำนาจ
ผู้มีอำนาจ
คนเก่าคนแก่
คนเก่าคนเก่าๆคนแก่ๆนะคะ
ค่ะ เรียกว่า รออีกนิดเดียวนะคะ
รออีกนิดเดียว
ค่ะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ดาวพระเสาร์โคจรสถิตในเรือนคู่มิตร
คู่มิตร
ในเรือนพระราหู
ใช่ค่ะ
เรียกว่ายังไงก็ยัง ยังเอาตัวรอดได้
เอาตัวรอดได้นะคะ ดาวบาปเคราะห์
เรียก ค่ะ
อยู่ในเรือนคู่มิตร
ค่ะ
นะคะ
เรียกว่ายังเข้มแข็งอยู่
ใช่ค่ะ
ยังต่อสู้ไปได้อาจารย์ตอนนี้หมายความว่ายังฟันฝ่าไปได้อยู่ยังแบบสู้แล้วแบบยังมีความหวังอยู่
ใช่ค่ะ ได้อยู่ ใช่ค่ะ
นะคะเรียกว่าอย่ายอมแพ้
ค่ะ
นะคะแล้วท่านก็สามารถเดินไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง
ค่ะ
นะคะเรียกว่าได้มีเกราะมียันคุ้มกันนะคะยังแข็งอยู่อาจารย์
ยังแข็งอยู่
ยังแบบยังอึดอยู่อะ
ใช่ค่ะ
ดาวพระเสาร์นี่อึดอยู่แล้ว
ใช่ค่ะแต่ว่าช่วง
นะคะ
เดือนตั้งแต่เดือนสิงหาไป
ค่ะ
ปลายเดือนสิงหาไปนะต้องอดทนให้มากเพราะว่า
ค่ะ
ดาวเสาร์ก็พักถอยหลัง
ค่ะ
ดาวพระพฤหัสบดีก็พักถอยหลัง
ค่ะ
นะพระฤหัสบดีปีนี้ค่ะอาจารย์
ค่ะ
พักถอยหลังตั้งแต่วันที่ 29 สิงหาคม
ค่ะ
ถึงวันที่ 9 มกราคม
ค่ะ
นะคะถอยอยู่ในราศีเมษ
ค่ะ
นะคะก็ยังดีที่จะถอยอยู่
ในราศียังไม่ข้ามราศี
ในราศีที่ดี
ค่ะ
มาตรฐานที่ดีนะคะ
ค่ะ และในภพเรือนที่ดี
ในภพเรือนที่ดีนะคะ
นะคะเพราะฉะนั้นก็
ค่ะ
ต่อสู้อย่างเดียวฟันฝ่าอดทนนะคะแล้วก็สามารถผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาไปได้นะคะ
อดทนนะคะ ค่ะ
นี่คืออิทธิพลของดาวพระเสาร์นะคะซึ่งเป็นเจ้าเรือนกดุมภะหรือเจ้าเรือนการเงินนะคะ
ค่ะ
อาจารย์มีอะไรเสริมไหมคะ
ค่ะ
พระเสาร์
พระเสาร์นะคะก็จะอยู่ที่ราศีกุมนะคะโดยประมาณเนี่ย2
ค่ะ
ปีครึ่ง
ค่ะ
นะคะแต่ก็ดาวเสาร์ก็จะมีการเดินหน้าถอยหลังด้วยเช่นกันนะคะเรียกว่ามีทั้งพักข้ามราศี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็มาว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ
นะคะนี่คืออิทธิพลของดาวพระเสาร์นะคะซึ่งเป็นเพื่อนแก้วเกลือฝันกับดาวพระราหูนะคะเพราะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะท่านแบบให้อึดอดทนเข้าไว้นะคะ
ค่ะ
สู้นะคะไม่ท้อถอยไม่ถดถอยนะคะแล้วก็ไม่หมดพลังอาจารย์
ใช่ค่ะ
ถ้าเราไม่หมดพลังนะเราชนะไปแล้ว
ค่ะ
80%
ค่ะ
ยิ่งต่อสู้ไปอีกนะคะชนะ 100% นะคะเพราะฉะนั้นอย่าท้ออย่าถอยนะคะให้อดทนตามความหมายของดาวพระเสาร์ที่บอกว่าทายโทษทายทุกข์ให้ทายพระเสาร์นะคะพระเสาร์เนี่ยต้องอดทนเข้าไว้แล้วก็ชนะ 1,000,000%นะคะค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้เวลาค่ะอาจารย์
พักกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ